เครียดไหมครับช่วงนี้ฟังสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสนะครับไหนบางคนจะต้องปรับตัวให้เข้ากับการ work from home นะครับไหนจะต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ติดเชื้อนะครับจะบอกว่าความเครียดสะสมเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้ร่างกายของเราแปรปรวนได้นะครับลึกลงไปจนถึงระดับเซลล์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าจะทำให้เซลล์สร้างสารพิษอนุมูลอิสระมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าสมองเบลอสมองล้านะครับบางคนนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะครับหรือบางคนรู้สึกปวดเมื่อยตึงกล้ามเนื้อนะครับทั้งที่จริงๆไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยที่แย่ไปกว่านั้นครับเมื่อคุณเครียดมากขึ้นภูมิต้านทานของเราจะแย่ลงซึ่งไม่ดีเลยในสถานการณ์แบบนี้นะครับฟังแล้วเครียดไหมครับอย่าเครียดนะครับผมถือว่าเป็นโอกาสในการฝึกปฏิบัติจัดการความเครียดของเราในตอนนี้นะครับด้านจิตใจเลยนะครับหาเพลงสบายๆฟังนะครับสวดมนต์นั่งสมาธินะครับหรือหางานอดิเรกทำนะครับด้านร่างกายเนี่ยอยากแนะนำให้ออกกำลังกายนะครับใครที่ต้อง work from home นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ตลอดตั้งแต่เช้ายันเย็นนะครับ fix เวลาตัวเองออกกำลังกายบ้างนะครับเปิด YouTube เล่นโยคะก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญครับในระดับเซลล์ที่มีการสร้างสารพิษอนุมูลอิสระมากยิ่งขึ้นเนี่ยควรจะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะครับซึ่งก็มีหลากหลายพวกผักผลไม้นะครับแล้วก็มีงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีอาการเครียดและสมองล้านะครับมีงานวิจัยพบว่า SOD นะครับที่สกัดจากผลเมลอนนะครับถ้ารับประทานเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันเนี่ยสามารถที่จะช่วย ลดความเครียดในร่างกายได้นะครับทำให้อาสาสมัครที่รับประทานเนี่ยรู้สึกว่าสมองผ่อนคลายความเครียดนะครับมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นนะครับมีการพัฒนาเรื่องของความจำศักยภาพในการจำดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญเลยครับจัดการความเครียดให้ครบทุกระบบนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับเพื่อภูมิต้านทานของเราแข็งแรงนะครับแล้วเราจะผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันครับ